สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักที่เรียกได้ว่าเป็นออปชั่นพิเศษนะครับที่เหมาะกับลูกค้าที่ตักขึ้นคอกเกษตรนะครับหรือว่าลูกค้าที่เป็นโรงงานรีไซเคิลนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้โอ้โหเหมาะกับงานของท่านมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ชมกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่น KOMATSU WR13 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะเทียบเท่ากับรุ่น WA100-3E เลยนะฮะถ้าเกิดท่านใดไม่คุ้นหูรุ่น WR13 นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่น WA100-3E นั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นโมเดลที่เป็นแขนยาวพิเศษแบบนี้นะครับเป็นแขนตั๊กแตนแบบนี้นะครับตัวแขนตัวนี้นะครับสามารถยกได้สูงเกือบ5 เมตรเลยนะฮะแล้วก็ปากของเขาเนี่ยก็ขยายมาแล้วด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่เป็นร้านเกษตรนะครับหรือว่าเป็นโรงงานรีไซเคิลผมแนะนำเลยฮะว่าตัวนี้เอาไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับปากตัวนี้นะครับขยายมาแล้วเนี่ยดูคร่าวๆแล้วเขาจะตักได้เกือบประมาณ2คิวกว่าๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ2คิวกว่าๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น WA100 ธรรมดานะครับบุ้งกี่เขาจะอยู่ที่ 1.2 คิวนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาทำปากใหญ่มาแล้วนะครับเกือบ2คิวได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ สภาพบุ้งกี่เขาก็ยังอยู่นะว่ายังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีรอยแบบทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของแก้มบุ้งกี่เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแขนตั๊กแตนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ control เนี่ยเขาจะสามารถคุมได้2แบบนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูในหัวเก๋งอีกทีนึงนะครับว่าเขาคุมกันแบบไหนนะครับมันจะสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับแล้วก็คว่ำหงายได้แบบปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะสามารถยืดตรงนี้ออกมาข้างหน้าได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเล่นด้านบนอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันนั้นก่อนนะครับตัวนี้นะครับแขนขึงเขาก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับเป็นแขนเดิมจากโรงงานญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะออกแบบมาสำหรับลูกค้าที่เขาตักงานแบบว่าต้องการรถตักที่ตักได้สูงๆนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นออปชั่นแบบนั้นเลยนะครับแขนเขินเขาก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ อกเขาก็เดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับ เนี่ยนะฮะสวยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาเนี่ยเขาได้สเปคเป็นยางตันหมดเลย4เส้นนะฮะแล้วก็สภาพยางนะครับลูกค้าดูนะครับ เนียนมากนะครับรางยางแบบนี้นี่ใช้กันยาวๆเลยนะฮะใช้ลืมนะครับตะปูแทงหรือว่าเศษเหล็กเศษแก้วแทงก็ไม่รั่วนะครับเป็นยางตันนะครับยางตันอารมณ์เหมือนโฟล์คลิฟต์บ้านเราเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ยางสวยนะครับเป็นยางตันหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับยางตันหมดเลยนะครับสวยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่น3เนี่ยเกียร์เขาก็จะยังเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเวลาที่เราเอาไปดูแลเนี่ยก็จะดูแลได้ค่อนข้างง่ายนะครับเวลา maintenance ก็จะ maintenance ได้ง่ายนะฮะเนี่ยนะครับสภาพ body เขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น 3E ทั่วๆไปเลยนะฮะ นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นตัวรุ่น 3 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาดูรอบคันกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ สวยนะครับเวทลูกเบอร์เริ่มเลยนะฮะตักไปไม่ต้องกลัวตูดกระดกแน่นอนนะครับ <laughs> เนี่ยนะฮะยางอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับเหมือนโหสภาพเหมือนได้ยางใหม่เลยอะบอกเลยนะครับ สวยนะครับบางโคลนอะไรบันไดเขาก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะเทียบเท่ากับ 3E นะฮะแน่นอนว่าก็จะมีระบบแอร์ติดมาเผื่อแล้วด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่เอาไปก็เอาไปติดแอร์ได้เลยนะฮะสบายๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ สวยนะครับคันนี้ก็อยู่ว่าจัดว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับพร้อมใช้นะครับ เนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพแขนอีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับของเขานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในจุดถัดไปครับเป็นจุด ของในส่วนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ ในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับภายในของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับพวก WA100-3 ธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นแขนยาวนะครับอย่างที่อาจได้แจ้งไปนะครับรหัสรุ่นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น WR นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเทียบกับ WA100 รุ่น 3 นะฮะแต่ว่าพอเป็นสเปคแขนยาวพิเศษปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนรหัสเฉยๆนะครับเป็นรหัสข้างหลังเป็น WR11 แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับพอเราเข้ามาด้านในปุ๊บเนี่ยนะครับชุด control นะครับแล้วก็แผงหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น 3 ปกติทั่วไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะหน้าจอแสดงผลของเขานะครับ เบรกมือก็จะเหมือนกับรุ่น 3 ปกติเลยนะครับแล้วก็นี่นะฮะตัวนี้นะครับก็จะสามารถ คุมได้ 2 ระดับนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็จะเหมือนกับ control เดียวปกตินะครับซึ่งก็คือเรายกแขนใช่ไหมฮะ ยกแขนแบบนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เราถือว่าลองปั๊มไปด้วยเลยนะครับเนี่ยนะครับปั๊มก็แรงดีนะครับ control แรกนะครับก็คือขึ้นลงนะครับซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็คือเหมือนขับเหมือน control ปกตินะครับ control แรกนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะสามารถยืดหดแขนได้ด้วยนะครับยืดหดแขนชุดนี้นะครับเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ตัวนี้คุมนะครับแล้วก็เวลาที่เราผลักไปข้างหน้าในแขนมันก็จะยืดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อเพิ่มความไกลแล้วก็เพิ่มความสูงของตัวรถด้วยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะสามารถคุมได้2ระดับนะครับแล้วก็แรงของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะอันนี้ผมลองโยกให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองดูวิดีโอตอนที่เขาขับทำงานแบบว่าเต็มสูบนิดนึงนะฮะก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะส่งวิดีโอการขับทดลองใช้งานของตัวนี้แบบละเอียดส่งให้ดูกันทางไลน์อีกทีหนึ่งนะฮะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งคร่าวๆของเจ้าคันนี้นะครับก็จะเอาลงสไตล์รุ่น3นะครับแล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แน่นปกติดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ เหยียบไปก็นิ่มเลยนะครับเครื่องแน่นเลยนะฮะ นี่นะครับแน่นปกติดีนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้านะครับที่ต้องการเอาไปตักขึ้นรถคอกสูงๆนะครับคอกเกษตรสูงๆนะครับหรือว่าลูกค้าโรงงานรีไซเคิลนะครับที่ใช้ยางตันแล้วก็ตักขึ้นคอกเกษตรเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเหมาะมากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เอาไปเนี่ยเราไม่ต้องต่อแขนนะครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งของเจ้าคันนี้นะครับผมพาไปดูในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องยนต์เขามีสภาพเป็นยังไงกันบ้างครับผมไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เจ้าคันนี้นะครับเขาก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับWA100 รุ่น 3E เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับขนาดเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น KOMATSU CD 102นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับรถตัก WA100 รุ่น 3E เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าสภาพเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับเครื่องยนต์อันนี้จะเป็นฝั่งเทอร์โบของเขานะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็พอปิดฝาเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะค่อนข้างเงียบเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ทำงานเลยนะครับนี่นะฮะ KOMATSU WR11 นะครับ ตัวนี้ก็จะเทียบเท่ากับ100รุ่น 3E เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งหัวฉีดนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เขาก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เขาเนี่ยค่อนข้างทำงานได้แน่นดีปกติมากๆนะครับเนี่ยนะฮะควันดำแทบไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าตัวรถตัก WR11 คันนี้นะครับก็สามารถทักไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะฮะเบอร์โทรอันนี้จะเป็นเบอร์โทรของอาจโดยตรงด้วยนะครับแล้วก็เบอร์โทรตัวนี้นะครับก็จะเป็นID Line ด้วยนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ไม่สะดวกโทรนะครับก็สามารถทักไลน์ ID มาก็ได้นะครับนะผมจะมีคลิปวิดีโอนะครับของคันนี้นะครับการทำงานของเขาส่งให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อเป็น ตัวเลือกในการตัดสินใจของลูกค้านะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่หน้าร้านนะครับก็สามารถนัดวันเวลาล่วงหน้ากับอัดได้ที่เบอร์โทรด้านบนได้เช่นกันนะฮะนี่นะครับตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่เน้นเอาไปใช้งานตักขึ้นของสูงนะครับแล้วก็หรือว่าลูกค้าท่านใดนะฮะที่เอาไปใช้งานในโรงงานรีไซเคิลนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าต้องมีสักคันนะครับออปชั่นเขาเหมาะกับงานแบบนั้นจริงๆนะฮะ <laughs> เนี่ยนะครับแขนเขายาวมากเลยนะครับเนี่ยครับยืดไปสุดนี่เกือบ5 เมตรเลยนะครับบอกเลยว่าไปคุ้มค่าแน่นอนครับไม่ต้องเสียค่าต่อแขนด้วยนะฮะนี่นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว WR11 นะครับตัวนี้นะครับหรือว่าตัว WA100 รุ่น 3 นั่นเองนะฮะเทียบเท่ากันเลยนะครับนี่นะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถตักตัวใหม่ๆที่ร้านเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ